สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา React
เอิร์ธมิก
Earth Mix คือเป็นคู่ใหม่ แบบใหม่แบบสับคือแฟนๆ คอมเมนต์ขายแบบว่า React Earth Mix ได้ไหมคะ เยอะมาก
เอิร์ธมิกเอิร์ธมิก
เสิร์ฟแล้วค่ะชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟนะ <laughs> เราจะมาเกริ่นก่อนนะคะว่าเรารู้จัก Earth Mix ไหม ส่วนตัวยังไม่รู้จักเลย แล้วก็ยังไม่เคยดูซีรีส์แล้วก็ยังไม่เคยเสพโมเมนต์ด้วย
เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมหมดเลย
ใช่ อืม
เป็นทำความรู้จักแบบครั้งแรกแบบ real ๆเลย แฟนๆ ถ้าแฟนๆ บางคนที่ยังไม่รู้จักก็มาทำความรู้จักไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็มัมหมีคอมเมนต์ขายป้ายยาได้เลยเผื่อแบบแฟนๆ เพิ่งเข้ามาชิมมาอ่านๆด้วย แล้วก็เราอ่านด้วยค่ะทุกคน
แล้วก็นี่นะ มีเขาชื่ออะไรนะ น้องมิสเตอร์เวิลด์
มิ
ที่
อ๋อ
เรา react หลานๆไป ทุกคนเรามี react หลานๆด้วย
ใช่ น้องน้องโลกปะ
อืม
โอเคค่ะทุกคนเรามาเสพโมเมนต์กัน เออไม่รู้ตัวว่ามิกไลฟ์แล้ว มิก
โอ้ย
เธอจำหน้าได้ใช่ไหม
อืม
ฉันไปนอนห้องแก
ก็บอกแล้ว ว่า หีหนังดี หีหนังดี เกือบไปแล้ว
อะไรคือเกือบไปแล้วเขาจะพูดว่าอะไรอ่ะ
ฉันจะนอนห้องแก
ถ้าเกือบไปแล้วน่าจะพูดว่าคำนี้ปะ
น้องกูได้ น้องกูได้
อืม เขาเป็นอะไรเขา
โคตรเท่เลยครับ
มอสอ
ฮะ เตียงกับอก
เตียงกับอกฉัน
ตอบยากจัง ตอบมันนิ่มคนละแบบ
อืม
โอ้ยไม่แน่นเหรอ
เตียง นอนได้ด้วย
อืม
ฮะ
เอาก็เอิร์ธบอกให้ฉันตอบฉันก็ตอบแก
เบื่อสาววาย
ไม่มีหัวใจ
เอา โอ้ย เสียวอ่ะ โดนขโมยไปแล้ว
มิกหน้าเหมือนเฟิร์สวันเหมือนกันนะ
เอ้ยเออคล้ายนะ อุ้ยลูกอมเพิ่งพากินลูกอม
นี่ไง
หลานย่าน่ารักที่สุด อืม
เน้นดูแขนปะ แล้วโผล่มาจากตรงไหน
ไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวไปรับแฟน
ฮะ
อืม
เดี๋ยวไปรับแฟน
ไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวไปรับแฟน
รับแฟน
คือหนูได้ยินไม่ผิดใช่
ปีนี้นี่
ไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวไปรับแฟน
ไหมคะ เป็นแฟนกันเหรอคะทุกคน
อ่ะตอนนี้วันนี้ก็มาหลังฟิตเนสเสร็จก็แบบมาให้พี่เอิร์ธช่วยแบบย้อมให้อะไร
พี่เอิร์ธบอก
เออเป็นพี่ไม่เป็นน้องอายุห่างกันเท่าไหร่อ่ะ
ทำไม ก็เป็นพี่เอิร์ธ นะฮะพี่เอิร์ธก็ทำให้ คือฉันตั้งใจทำให้แกมาก
เราจะไม่ตั้งใจตรงไหน
ก็ตั้งใจแต่ว่าแกไม่ทำแบบที่ฉันบอกฉันบอกแกจับผิดชอบแต่ฉันก็แบบรับผิด
แล้วทำไมแกไม่ทำก่อนจะได้ทำตาม
อ้าวแต่พี่เอิร์ธทำพี่เอิร์ธเสร็จแล้วงงมาก
คู่นี้เป็นจือคู่กัดนะ กัดกัด
หยุดเรียกพี่เอิร์ธได้ไหม
ลิ้นกับฟันอะ
ทำไมอ่ะ
มันพิลึกลั่น
เอ้า แล้วจริงๆก็เรียกฉัน
ปกติมันไม่เคยเรียกไง
คือกัดกัน
เรียกนะเดี๋ยวนี้ก็เรียกแล้วเรียกแล้วไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เขารักกันดีดีกันตายปะ
แต่ทำตัวเปียก
อืม
เปิดเลอะเทอะไง
โอเค
ย้อมผมกันเองเหรอ
เนี่ยเสื้อ
อืม
แกยืมฉันไปอ่ะก็เปิด
ย้อมสีหรือว่าย้อมอะไรอ่ะ
นั่นดิ
เปื้อนไปแล้วนะ ใช้ไม่ได้แล้ว
คืออันนี้คืออะไรคือเบมหรือยังไงก็มันไม่ตั้งใจไหม
เวอร์
ก็ขอโทษแล้วไหม
ข้างที่ว่าหรือย้อมผมตัวเอง
อ่ะตอนนี้วันนี้ก็มาหลังฟิตเนสเสร็จก็แบบ
อาจจะไม่
อาจจะไม่รู้
มาให้พี่เอิร์ธช่วยแบบ
ร้อนในอะจนว่าอุ้ยบูบี้ บูบี้กันเกิน
ก็ว่าจุนวายอะจุนวายต้อง30 up
30 อ่ะเออ
30 up เหรอ
อืม
ทำไมวะไอ้บ้า โอ้ยทุกคนโอ้ยเอิร์ธเหม็นมาก
ตดเหรอ
จอย แล้ว ดมก่อนสิได้ถ้ามันไม่พูดไม่มีใครรู้หรอกนะว่าตดโหเสียงดังขนาดนั้นพูด
ศิลปินกับแฟนคลับสนิทกันมากเกินไป
โอ้กลิ่นเวอร์ ไปขี้เยอะ
พูดดีๆนี่มันอยู่ในไลฟ์อยู่
เขาพิมพ์มา
นัดตดในไลฟ์อะนะ
เออ
โอ้โหมันยังดมเหม็นอยู่เลยไอ้บ้า
เราเป็นตัวของตัวเองเราผิดตรงไหน
ไม่อยู่แล้วไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
ไปเลยจริง
เหม็นตด
โอ้โห
หน้าเหมือนเฟิร์สวันเลย
อืม
มิกน่ารักอะ
จุ่มแก้มพอทนขยี้แก้มพอเลย
ว้ายสาววายไม่อยู่แล้ว พี่คนนี้เจ็บคอหมดแล้วเดี๋ยวนะ มัมมี่เอิร์ธมิกแอคนี้คือเห็นรูปโปนะ
อืม
เมนเดียวกันนะ
แวะอันนี้มาแวะ
ไม่ไปนะไม่ไปนะ
เออเสียงจัดเลยแบบนี้จะฝันอ่ะคนเนี้ย
ไม่ไปนะ
แวะค่ะแวะ
ช็อตมาก
ไม่ไปนะไม่ไปนะ
คู่อื่นเป็นยังไงไม่รู้ส่วนคู่นี้แบบนี้ค่ะ
จัดทุกครั้งที่บอกว่าอยากกลับบ้านอ่ะจริงๆฉันไม่ได้อยากกลับบ้านหรอก We listen we don't judge We listen we judge We listen we don't judge ทุกครั้งที่ฉันบอกว่าตื่นแล้วจริงๆฉันยังไม่ตื่น แล้วนอนต่อ ทุกครั้งที่ฉันบอกว่าเก็บบ้านแล้วอ่ะจริงๆแล้วฉันแค่
ใส่นวมแล้วชกกันได้เลยค่ะ
เอาของไปเก็บ ใต้เตียง
จริงปะ
โกหกไว้
We listen we don't judge อันนี้กุญแจบ้าน
รู้ว่าปะ
กุญแจบ้านกุญแจบ้าน
อยู่บ้านเดียวกันเหรอ
ฮะ
กุญแจบ้านนะแล้วก็มีรูปคู่ นอนคนเดียวมั้ง อยู่บ้านเดียวกัน
คืออยู่บ้านเดียวกันแล้วเหรอ
อืมแล้วก็มีเนี่ย
บ้านสวยด้วย
อืม
มึงอยู่บ้านด้วยกันอยู่บ้านเขาอยู่บ้านด้วยกันแล้วใช่ไหมคะทุกคน
เนี่ยมีบ้านเดียวกันมีกุญแจแล้วก็มีรูปคู่ด้วย
ก็คือเพลงที่ลาลาเราเต้นปะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
สมกิ๊กสมกัง อันนี้สกิกสมังกังเวอร์ชันคนเหรอเป็นเพลงประกอบซีรีส์ของเขาใช่ไหมคะเพราะว่าเมื่อกี้แผ่นเสียงคือหน้าของเอิร์ทมิก
เออ
ฉันได้ยินฉันคิดว่าแบบมันคือเพลงที่คนเอามายำกันหรืออะไรสักอย่างปะอันนี้มันคือเพลง
อืม
official จริงๆ
อืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม ทำทำไม
<laughs> อย่าว่าศิลปินไม่ปกติเลยเราเริ่มไม่ปกติละ
ใช่มีที่สระว่ายน้ำค่ะ
ฮะ เลอใส่หน้าปะ
โอ้โห
ตดเหรอ คืออะไรอ่ะยังไงทำอะไรกัน
เขาทำอะไรกัน
เลอใส่คลิปนั้นนะดูตดใส่อันนี้เลอใส่ ทุกรสชาติ
เริ่มสงสารอีกแล้ว
เริ่มสงสารอีกละ ทุกกลิ่นที่ปล่อยออกมาเลยกลางไลฟ์
นี่แหละคู่แท้
เหมือนเรากับแฟนเลยค่ะอยู่กินกันมานาน หรือว่า ถ้ามองในแง่ดีก็คือ
นานเกิน ละลายพฤติกรรม
ครอบครัวเดียวกันแล้วอย่างนี้หรือเปล่านะ
มาแล้วห้องกูทำไม ไป มาจากไหน มาแล้วห้อง
คลินิกทันตกรรมใกล้ฉัน
แล้วก็เขียวแกเคยมีแว่นเขียวแล้วแต่ไม่ใช่เขียวทึบเขียวปลาร้า เขียวปลาร้า เขียวปลาร้าคนมันจะซื้อของมือกันอยู่บ้านหรือ ไม่มันรู้เลยอ่ะไม่มันรู้เลยอ่ะ
แอบจับมือกันอยู่ข้างล่างโต๊ะ
อืมแต่ก็ยังจับคอเขาบอก
มือบิดแล้วไม่แล้วก็แบบ ตัดใจแล้วตอนแรกว่าจะไม่เอา
ก็จับต่อ
ไม่เอาละไม่เอาแล้วสิ้นละ
นานเห็นเลย
เดินออกมาละ
แอบนะ
เห็นเลยนะว่าจับ โอ้ย อย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ
อ่อน
แล้วพี่เขาร่างใหญ่ด้วยอ่ะ ไอ้นั่นเลยดิ มิดอก
เข้าตามอึ้งแล้ว
จริง ฮะน้องปิง
เพราะสุวรรณกับมิตร
เก่งน้องปิง หน้า
ที่บอกหน้าเหมือนกันไง แปลกนะ
แล้วเขาหน้าเหมือนกันจริง เฮ้ยหน้าเหมือนกันจริงๆนะคล้ายๆกันอะ เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาไปเที่ยวด้วยกัน
เฮ้ยแล้วหน้าคล้ายกันเลย
เฮ้ย เสียงเราเหมือน
เออทำไมต้องคำนี้
มาแล้วเป็นชาวบ้านสนุก
กูว่านะภพชาติที่แล้วเป็นแฝดกัน แล้วมาเป็นดาราด้วยกันได้ยังไงซีเล่นซีรีส์วายด้วยกันได้ยังไง
ดีนะอยู่คนละค่าย
อยู่ค่ายเดียวกันจะแยกได้ยังไงน่ะ ปกติคนโสดเขาอวยพรกันยังไงหรอพอดีเรามีแฟนจิ้มแก้มแล้วบอก Happy Birthday แล้วกลด้วย
Happy birthday
ง่วงหลับต่อ ฉันก็ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ
ผมรู้แต่ว่าเมื่อก่อนอะเขาเครียดมากว่าแบบเฮ้ยเขากินค่อนข้างเยอะแล้วพอกินเยอะเนี่ย
ฮะ
มันก็จะแบบออกหน้าบ้าง
กินน้อยแล้วมันอ้วนง่ายเอาใหม่
กินน้อย
อ้วนง่าย
ใช่
จริง
ผมรู้แต่ว่าเมื่อก่อนอะเขาเครียดมากว่า
ต่อเลย <laughs> หน้าแบบอย่างนั้นอะต่อเลย
ผมสร้างตำนานสองของสัตว์
ฮะ เกาะทำไมอะ
แล้วทุกวันนี้มันยังเป็นมีมอยู่ในทวิตเตอร์อยู่เลยผมสร้างไม่ได้ห่วงเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ ไม่ใช่โตกว่าผมแล้วเขาว่าทำงานตรงนี้มานานมากกว่าผมเยอะมากแล้วเขาอะรู้อยู่แล้วว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้มันเหมือนแบบคนที่เป็นเพื่อนกันที่มันแบบ มันหมั่นเคี้ยวกันตลอดเวลาที่แบบ อยากหยิก อยากหยิกอยากหยิกอยากหยิกอะไรเงี้ยแต่พอผ่านมาแบบช่วง 2-3 ปีที่ไม่ได้ตีกันมาผมรู้สึกว่ามันดีแล้วเราหาช่องหาความสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันทั้งสองคนได้แล้วอะไรเงี้ย ผมว่าเขาอะน่าจะเป็น partner ที่ดีที่สุดแล้วล่ะแล้วก็ เขาก็จะทำทุกอย่างในแบบที่เขาอยากทำ
เพลงเก่าแล้วนะนี่
ฮาโลวีนปะ
อุ้ย ผีร้ายกับผีคนสวยเหรอ ทำไมเอิร์ธหล่อจังวะ
ก็หน้าคมอะ
คมมากอะ
หึ
การละครมาก
ตอนแบบโยกเลย
ฉันจีบ หนูไม่ได้ตั้งใจ
เขาขำกันเองวะ
น้องคะมันโดน
พี่นักขึ้นจี
เหตุผลที่ต้องมีแฟนกล้ามใหญ่ เอาไม่ออก
ตัดเลย
อ๋อแฟนกล้ามใหญ่ทำให้แล้วอ่ะจบ
อ่ะจบง่ายด้วย
นี่ไงข้อดีของการมีแฟนกล้ามใหญ่
เอาไม่ออกแล้ว
จุดแข็งของคุณคืออะไร จุดแข็งของผมคือเป็นคนเก่ง โอเคแล้วจุดอ่อนล่ะ จุดอ่อนเป็นคนแก่
<laughs>
จุดแข็งของคุณคืออะไร
จุดแข็งของผมเหรอ คือพี่อาร์ม
แล้วจุดอ่อน
กู
เมื่อชาวเน็ตพูดถึงมิสเตอร์แซเทิร์นเวิลด์
มิสเตอร์ซัน มิกซิลทเวิร์ก
โยโอปิง
มีคนเรียกมิกซิลทเวิร์ก ตั้งชื่อใหม่มิกซิลทเวิร์ก มีนี่ปัดน้ำฝน
อันนี้เราเคยดูไปแล้ว ในรีแอคหลาน
มิสเตอร์สเทิร์นเวิลด์ ฮะ เป็นระเบิดแล้วล่าสุด เป็นไฟเขียวเขียว บูลลี่อ่ะทุกคนบูลลี่น้องจิ้มซอสมะเขือเทศ
เป็นขายจิ้มซอส ต้องเป็นต้นเวิร์ ทำไมไม่ขายแค่นั้น
จริงๆที่แรกอะเราอ่านออกเสียงเป็นเซนทรัลเวิลด์แล้วแหละ
อืมใช่
ขอโทษนะน้องเซนทรัลเวิลด์
เอาละล่าสุดเปิดคลิปเรามิสเตอร์เวิลด์
เออ โอ้โหเป็นไฟยักยกขา มิสเตอร์สะเทือนใจ
ตามซีรีส์ทางพันดาว
คือเขาเล่นนิทานพันดาว
ที่ได้กับประเทศ นะครับผมก็
ฮะ
ฝากติดตามซีรีส์ทางพันดาว ที่ได้กับประเทศ
เป็นไหนกำทำ
พร้อมกันเหรอครับ
เอ้ย
ขอแก้ข่าวเคยคบแล้วเลิกแล้ว
อ้าว
คู่แจ็คกี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการในเรื่องนี้คือมันเป็นความสัมพันธ์กับแฟนเก่าที่เขาผ่านอะไรด้วยกันเยอะมากเพราะฉะนั้นพอมาเป็นคนกับมิกอะเราได้ energy แบบนั้น กับตัวละคร
เอ้ย
ยังไงนะ
ไหนสิ
นี่มาพร้อมกันเหรอครับ ขอแก้ข่าวเคยคบแล้วเลิกแล้ว
โอ้เจ็บจี๊ด มือน้องมือพี่
นั่งท่าไหนอ่ะ
นั่งตักแน่นอน
ก็เท้าอยู่ตรงนี้ใช่ปะล่ะแล้วแขนคนนี้มาอยู่ตรงนี้เอง อ๋อขาสองขาสีขาวอ่ะคือของเสื้อเขียวก็คือมิก
อืม
ที่แขนอยู่ข้างหน้าข้างๆน่ะเออก็คือ
ไม่มีขาสีดำเปล่า อยู่แบบเราเห็นขาข้างเดียวเปล่ามันนั่งคล่อมขาเปล่า
คือนั่งคล่อมกันอยู่
Tears from the sun.
เฮ้ยน่ารักว่ะ
ถ้ามันลำบาก
มันกินดูอร่อยดีไงถ้ามันหยิบง่ายๆแล้วมันดูธรรมดาเกิน
งานแต่งงานได้พร้อมกัน ไปแล้วครับ5 นาทีแล้ว4:05ไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวไปรับแฟน
ฮะ
รับแฟน
หลุดปากว่ะคือเขาหลุดปาก
เราไปรับแฟนนะรับแฟนเลย
รักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย
ใครก็ได้ช่วยบังหน่อยใช่ใช่ครับแฟนกันการันตี อุ้ยฮอตนะหน้าตาคนฮอตอ่ะ
เออ สมัยก่อนเนาะมันต้องคล้ายเนี้ย
แม่เข้มอ่ะ
ขออาบน้ำก่อน นี้ดุจังอะ
เฮ้ย
ไม่ชอบ
แรง
ขออาบน้ำก่อน
ไอ้บ้า
วันหนึ่งเอิร์ธมิกตื่นมาสลับร่างกัน สิ่งแรกที่จะทำคือ3 2 1ตอบค่ะ
จับซิกแพคครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ
นี่เดี๋ยวก็ไปจับอีกแล้ว
ใช่
หนูไม่เคยจับเหรอคะของพี่เอิร์ธ
ไม่แบบอยากแบบเป็น feel ถ้าแบบสลับร่างก็อยากรู้ว่าจับแล้วมันจะเป็นยังไง
จับโดยการเป็นตัวพี่เอิร์ธเองปกติคืออยู่ในร่างของมิกไปจับพี่เอิร์ธ
ใช่
เฮ้ยหลุดปาก
โป๊ะไม่ไหวโบ๊ะบะมาก สองคนนี้โป๊ะบ่อยนะโป๊ะหลายอย่างละ
มันเป็นคนแบบเก็บความลับไม่อยู่แล้วเวลาใครถามแล้วก็แบบหลุดไปเรื่อย
อะไรนะลิงจับนิ้วจริงไหมเนี่ย
ลิงกัดนิ้ว
ฮะ
เลือดแบบเลือดออกโด่ง
อุ้ยลิงกัดเจ็บนะมึงกูเคยโดนลิงกัด
นิดนึงที่เขาบอกว่า ทำไมไม่มีใครเรียกมิกว่าหมอมิกบ้าง
จิมแล้วก็เด็กได้ทั้งหมอดูนี่นะ
ก็มิกไม่มีหมอมิก
เอ้ยหมอมิก
เพิ่งซื้อแมวมา ไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่าน้องมิกเนี่ยขาย
น้องมิกขายแมว
ใช่
มึงมาให้กูตรวจทำไม มึงให้มิกตรวจสิ
เอ้าไอ้มิกมันเป็นสัตวแพทย์เหรอ
เออค่ะ
อ้าวเหรอ
เกียรตินิยมลำสอง
หมอ
คนในค่ายยังไม่รู้ว่ามิกเป็นหมอ
ไม่เขารู้แต่เขาไม่เรียก
ไม่คนเขาซื้อแมวจากมิกเอง ยังไม่รู้ว่ามิกเป็นหมอสัตวแพทย์ ว่าเอาซื้อแมวจากไหนซื้อแมวจากมิก
อืม
แล้วก็ถามหมอแล้วมึงพาแมวมาหากูทำไมทำไมไม่พาไปหามิกอ้าวแล้วมิกเป็นสัตวแพทย์เหรอ
หมอกินไม่หยุดจริงว่ะ
เขากินให้เรียบเน้นกินให้เรียบ
อันนี้พี่หมอพี่หมอ
สะดุ้งไหมเวลามันหมอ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  เขินว่ะไอ้เหี้ย อย่าเงียบอย่ามีพิรุธ ไปกันต่อ
เขิน คนเรียกหมอเขิน เป็นหมอ
สัตวแพทย์
น่ารัก
จบแล้วค่ะทุกคน คือคู่นี้น่ารักอบอุ่น อุ่นเป็นบางมูด
คนมิกเป็นหมอ
<laughs> บิ๊กเป็นหมอเพิ่งรู้เมื่อกี้ตอนใกล้จบบิ๊กว่าบิ๊กเป็นหมอสัตวแพทย์ด้วย
อืม
<laughs> แล้วก็ตลกที่แบบไม่มีใครรู้เขาเป็นหมอ
ใช่
เจอกัน EP ต่อไปนะคะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย